เช็ค map เช็ค map
ใกล้สุด คืออันนี้ ใกล้สุดคืออันนี้800
อันนี้มันสีเขียวนะ จะทำสีเขียวใช่ไหม สีฟ้ามีปะสีฟ้าโอ้ยสีฟ้าอยู่โคตร โคตรไกล อยู่ข้างล่างสุดเลย
ไกลโคตรไอสัตว์
ไม่ไกลว่ะเอาไงอะหารถไหม
เอาสีเขียวก่อนก็ได้ปะสีเขียว
ไปสีเขียวก่อน
หารถ
เนี่ยรถอยู่ตรงนี้
มันน่าจะมีรถอยู่แถวนี้
บอท
โอ้ยเฮียมันก็ใกล้พอกันอ่ะก็เดินไปก็ได้
ไม่ไงก็เอารถไปด้วยเผื่อแบบจะไปสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
อ่า
ได้ทำเวลาหน่อย
enemy
บอทใช่ไหม
ตรงนี้ก็ enemy บอท เฮียนี่มันฉุดออกนี่หว่า
เอ้ยเราไม่ควรอยู่ตรงนี้นะจุดออก
หาของก่อน
เฮ้ยซ้าย
เฮ้ยเสี
ปืน
ยงยิงอย่างนี้ บอท
แถวๆนี้
บอทบอท
หรือเปล่าโอเคบอทนะ
บอทบอทบอท บอทยิงเป็นชุดอยู่แล้ว มันยิงใครอ่ะ
เออมันยิงใครประเด็นมันยิงใคร
เฮ้ยคนไอ้เหี้ย
เอา
ตรงนี้
ล้มหรือเปล่าไม่แน่ใจยิงเข้าหัวไม่ล้มเจ็บ
ไม่ล้มไม่ล้มล้มแล้วล้มแล้ว
มีอีกไหมมีอีกไหม
คนเดียว
คนเดียวโซโล่เลยอ่ะ อุ้ยของเยอะอยู่นะ เก็บเลยเก็บเลยอะไรไม่รู้เก็บ
รถจะพัง ซ่อมไงวะ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงหุ่นยนต์เหรอ
ไม่รถ
เสียงหุ่นยนต์
รถเสียงรถเสียงรถ
อ๋อเสียงรถไอ้เหี้ย เอฟขึ้นรถมา
เออไปแล้ว
เสียงแต่
อืมกูว่าน่าจะไปไม่ถึงแล้วอะไรเงี้ย
เชื่อพี่ไอ้น้อง
อืม ถ้าไฟลุกกูก็วิ่งแล้วนะ
บอทยิงว่า
เฮ้ยมีเสียงปืน
เฮ้ยเสียงปืนใกล้ๆแถวนี้ปะ
เหมือนมาจากมาฝั่งทางนั้นเอ้ยเราไปจากตรงนี้
เพื่อน กูหิว
อ้าวเจ้าใช่ไหมได้
กูหิว
หิว
อยู่ตรงไหนนำ
เนี่ยอยู่แถวนู่นเลยอะ บนเนิน
เฮ้ยตะกี้นี่
เห็นอะไรแป๊บๆตรงนี้วะ
เออ
ไอ้กาวแป๊บ ผมไม่มีที่แอบเลย ไปตรงบ้านก่อนไหม
เฮ้ย
เสียงมันใกล้อยู่
ข้างหลังข้างหลัง มันยิงจากข้างหลัง
เออใช่
เฮ้ย
แต่ยิงเป็นชุดน่าจะเหมาะ
คนไอ้เชี่ยคน
ตรงไหน
ข้างหลังเนี่ยตรงที่เราฟาร์มเมื่อกี้ไอ้เสาที่เรากดที่
เนี่ย แถวเนี้ย
เรากดอ่ะใช่ใช่ใช่
เห็นละ
เหมือนจะล้มเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
มี
มีคนอ้อม
มีอ้อมขวาตัวหนึ่ง
เกาะ 22เกาะ22
แตกเกาะจะแตกแล้วมั้ง เออเกาะแตกเกาะแตก
ไอ้เชี่ย กระสุนหมด
อยู่แถวนี้ ฉีกซ้ายนะ
ล้มหนึ่ง เข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องรอ
ตรงนี้
ล้มอีกหนึ่ง เอ้ยไม่ล้มไอสัตว์แม่งแกล้งล้มเหี้ยแม่งนั่งยองๆ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ใครยิงมาเป็นเส้นเลยเนี่ย แถวแถวตรงเนี้ยเออ
เมื่อกี้ใช่ไหม โหยิงกูด้วยนะ ใช่ใช่ตรงนี้
เออเห็นละเห็นละเห็นละ
ตรงนี้ตรงนี้ แต่ใครไม่รู้ น่าจะเล็งกูอยู่
อยู่หลังต้นไม้เนี่ยอย่างนี้ต้องอ้อม
คนคน
คนเลยคนเลย ล้ม คนเดียวเหรอ
เดี๋ยวจะจริง
มึงห้าวจังไว้สัตว์ หึ
มีไนลอนไหม
เอาของไว้ดิ
โอ้ของ
กระจอกสัตว์เลย
ไปฟาร์มกันบ้างไหมเนี่ยฟาร์มเป็นกันไหม ถ้าทางจะฟาร์มไม่เป็น
เฮ้ยอยู่ด้านซ้ายสุดเนี่ย
อะไร อะไร
artifact ไง artifact ฟ้า
อ้าวเพิ่งเกิดเหรอตอนแรกไม่เห็นไปเวลาเนี่ยรถอยู่ข้างหลังเรา
เออ ได้ได้มึงไม่เอารถมาเลย
ไอสัตว์ซากรถ
รถพัง เฮ้ย repair อ๋อ request vehicle
อ๋อเรียกรถ
รอแป๊บ ไม่เอาวะ 29 วิ บอทเต็มเลย
คุณได้ยินเสียงคนยิงมั้ย
อืม ไหนอะรถ อ๋อมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย 20 กว่าวิแล้ว มาแล้วมา
นี่ระบบขนส่ง
สมก ได้ฮอคัน ทำ
ไปเลย ไปตาม mark เลย mark ฟ้า artifact ฟ้า
โทษครับ สาเหมาแม่งชน
ชนกระจาย
ได้ตัวละ200เลยรู้ไหม
ฮะ XP เหรอหรืออะไร
เออไม่
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ขับดีๆ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวจะตายกันยกลำ
ออม
โอ้กูลงก่อนละแม่งกูอยู่ข้างหลังเป็นไอ้นี่ถอยหลังถอยหลัง
แคบว่ะ แคบ ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้
ถอยหลังดิถอยหลัง
2,000 years later.
ระเบิดเสาทิ้งได้ไหมเนี่ย เอาลองฝืนดู
นะทางอื่น
ไม่ก็ไปอ้อมมาใหม่
เออแล้วตรงไปตรงไปเออ มารับพวกกูตรงนี้
เกมระบบรถยังเหี้ยอยู่ ต้องขับตามทางซะส่วนใหญ่ คนใช่ไหม
เห็นคนยิง
เอาไง
ไป artifact ฟ้าเดี๋ยวมันก็ตามมาเดี๋ยวก็มีคนตามมาเราทำ
เราไม่สนเราไม่สน
artifact ฟ้าเนี่ย
โอ้ยอีเหี้ย
เจ็บ
โอ้โห
ดีไม่พากันลงสะพาน น่าจะข้างหน้าเนี่ยแหละ จอดตรงนี้ก็ได้นะ
เอาอย่างนี้เลย
เออโอ้ยมาถึงก็บอดเลยครับ
ฮะ กูไกลอยู่นะเนี่ยแต่ก็ได้อยู่
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอ่ะ ใครมีไอ้นั่นอ่ะไอ้ lockpick สีเขียว
ไม่มี
เอ้ยไอ้นี่คนปะ
ไม่มี
บอดข้างใน
อ๋อโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยคนดิ นั่นน่ะตรงเนี้ยเนี่ย
คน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 
คนดิมันยิงบอทอยู่มันยิงบอทอยู่ เป็นไง
เฮ้ยมีข้างหลังมี
โดนหัวนะโดนหัวตายไหม
สองตัวสองตัว
มาอีกมาอีกโอ้บอทเต็มเลยซะ เคลียร์บอทเคลียร์บอท
เคลียร์หมดแล้ว
แล้วมันไปยืนข้างบอททำไมวะเนี่ย
เออชุดหมีวิ่งช้าจริงว่ะ แต่ passive มันคือถ้าวิ่งมันจะลด damage จากปืน แม่ คือรถมันขับยากอะเนาะรู้สึกว่ารถมันแบบขับยากเหลือเกินเอ้ยหุ่นยนต์ว่ะ
ไปข้างหน้า ข้างหน้าหุ่นยนต์ล่ะ
โอ้เยอะด้วยเฮ้ย
เหี้ย
ค่อยๆเคลียร์ไป
3-4 นัดยังไม่แตกเลย สี่นัด
ที่ชอบกดเอียงตัวตลอดเลยตัว E เกมนี้มันไม่มีนะ
แตก มีไนลอนให้ใส่ ให้วงมันคืออะไรวะ คอนโทรลชิป หน้าคี
มันมีปูอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะ หุ่นยนต์ปูตัวใหญ่
ไป
เนี่ยแหละไอยานที่กูบอกอะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อู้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 
แล้ว มันยิงใครอยู่
เฮ้ยคนว่ะ คน
เฮ้ยอันนี้เบลอเลย หุ่นยนต์
ของจริงยืนสองขาสองแขน
โอเค
มาร์คขาวหุ่นยนต์นะอย่าถอยเรานะ
มันเห็นแล้ว มันถอยลงเนินไป
มาร์คขาวหุ่นยนต์นะระวัง โอ้เหี้ยอย่าถอยไปข้างหลังนะ
ปล่อยหุ่นยนต์กันหุ่นยนต์อย่าเพิ่งไปแถวหุ่นยนต์อย่าเพิ่งไปยุ่งกับแถวหุ่นยนต์ ดูคนก่อน
ตัวมันใหญ่ อย่าถอยไปข้างหลัง
เห็นแล้วกูแล้วมีสองคนมีสองคน
เห็นแล้ว
อยู่หน้าเห็นละ
ตรงเนี้ยมีนี่อยู่เนี่ยตรงมาร์กแดง มันกำลังวิ่งเข้ามา ยืนดูอะไรของมันวะ
มันยังหาเราไม่เจอหรือเปล่า เอามันยิงกับใครอ่ะ
มันยิงอะไรอยู่
กูยิงเปิดเลยนะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ยิงได้
เข้าไปใกล้กว่านี้ก่อนเข้าไปใกล้กว่านี้ก่อน
โอเค
มันไกลไป
ไกลไปไม่ไกลไป
ใส่เลย
ล้มหนึ่ง
ซ้ำไป
โอเค นี่ตรงนี้ก่อน
เอ้ยอยู่
ยิงขาว
อยู่บนหลังคา
อยู่บนสะพาน
เฮ้ย นั่นแหละอยู่ตรงซากรถ
ตายคู่ตายคู่ ล้มคู่แล้ว เคลียร์บอทเลย ยังไม่หมดนะ เชี่ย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 โดนยิงจากข้างหลัง
บอท มีอะไรบ้างไหนดูซิ ว่าเรากลับไปฟาร์มเหอะ เรากลับไป artifact ฟ้าเหอะ ของไม่ค่อยมีอะไรวะ ยังเป็นของสีเขียวอยู่
รอ10 วิไหม supply drop
อ่ะรอ10 วิ Self revive กับของฟ้าราคา 1,000 ควรเอาไปดีไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจะตาย อือหือ
คนนี่
มาแล้ว
คนอยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่นี่หว่าบอท อุ๊ยไอ้บอทตัวนี้ยิงแรงบอทตัวนี้ยิงแรง
อุ้ย
โหเฮียกูเสียเกาะกับพวกแม่งเยอะจนจะพอไหมเนี่ยไอ้เฮีย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูทางออกที่ใกล้ที่สุด ทางออกที่ใกล้ที่สุดคือตรงนี้
ที่อันนี้อะไรอ่ะ หุ่นยนต์ปะ เหมือนมีอะไร drop ตรงอ่ะ เออหุ่นยนต์หุ่นยนต์
อุ้ยหุ่นยนต์มาเยอะตรงฝั่งกูอะช่วยหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังช่วยอยู่
อ๋อกดผิดอีกแล้วโอ้ย มีตัวยิงแรงด้วยนะระวัง
เหี้ยกระสุนจะหมดว่ะ
แล้วก็เกาะจะแตกอยู่ที่
โอ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยที่ฝั่งกูเต็มเลย
เออฝั่ง ตรงกูมีแต่ตัวใหญ่ละไปช่วยเจฟก็ได้นะ
ระเบิดอัดให้
โอ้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 
เยอะที่
ที่มาของเขาว่าเยอะเฮี้ย
เสียงอะไรอ่ะ ทำไมมีฮอบินอ่ะ
เยอะจังวะกูชี้กัน เกือบแล้วกู ว่า artifact นี้ก็ไม่ธรรมดานะ ระเบิดลง
เปิดแล้วเปิดแล้วยานเปิดแล้วเดี๋ยวยานมันจะทำลายตัวเอง เฮ้ยได้ละ artifact
เฮ้ยอีกตัวระเบิดเต็มเลย
เก็บแล้วออกเลยเก็บแล้วออกมา เก็บแล้วเดินออกมาเลย
ไป
เอ้ยไฟเบอร์ใครเอ้ยเดี๋ยวนะ ใครช่องว่างมาเก็บไฟเบอร์คาร์บอนที
10 9 8ไม่ต้องแล้วออกมา
เจฟ เจ็บ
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 กูกำลังไปอยู่
นั่นไงเอ้าถึงนี่เลยเหรอ
เรียบร้อย
เอาทำไมกูใกล้กว่าทำไมกูไม่โดนวะ
เออว่ะเอา
โดนแรงระเบิดไงแรงปะทะ
อะไรกัน ไอ้เจฟอยู่ใกล้กว่ากูอีก
มันโดนแรงปะทะ
เอาไป
คือกูรู้ว่าเข้าใจว่ามันโดนแรงปะทะแต่ไอ้เจฟมันอยู่ใกล้ไง logic แล้วในคนอยู่ใกล้มันมึงก็ต้องล้มดิ
มันโดดลง
เฮียกู
ไม่มึงอะโดนแรงปะทะแต่ไอ้เจ๊แบบมันโดดลงหลังหินไงมันไม่โดน
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
ไปเถอะ
ฟิสิกส์สมจริงเนี่ยเหรอ
อืมมั้งไม่รู้
ไปไปได้เวลาออกแล้วเหลือ6 นาที
อ๋อนี่ไงเอาไว้คราฟชุดเนี่ย Negator Component
เหี้ยแล้วมองไม่เห็นทางเลยโหสุดยอดเลย
ไม่มีใครตามหลังมาวะ
ใครอ่ะไม่เห็นมีเลย
ไม่รู้อะดูในแมปแล้วมันแดง
ใน map เออว่ะ เออว่ะอ๋อรู้แล้ว มันเหมือนคือเราเก็บ artifact
ๆกล่องทองใช่ไหม
ใช่เหมือนกล่องทองใน DMC อ่ะ
สุดท้าย
เพราะนั้นรีบเลย รีบเลย
ลงเลย บอท
โอเค
Kill switch activating in
เดี๋ยวกดให้
We have eyes on you.
โอเคเรียกแล้ว
Dropship inbound.
นาทีนึง
ที่แฟกอันเดียวแม่งรู้กันทั้งแมปเลยเหรอวะ
แหมแล้วของมันเป็นของสุ่มกาชานะ
เกลือไม่เกลือสีฟ้านี่แจ่มสุดแล้วใช่ไหม
น่าจะนะเพราะมันมี
น่าจะดีสุด
สีสูงสุดก็สีฟ้าเนี่ยแหละ
ในแมปเนี้ยน่าจะดีสุด
อืม
กูมีสโมกนะปลาไออำพรางด้วย
โอ้ยแค่นี้ก็พังแล้วไม่มองไม่เห็นที่อะไรเลยเนี่ย
อย่า ถ้าเกิดว่ามีแบบกระสุนหากระสุนวิ่งมาก็ปาสโมกแล้วกันตอนนี้ยังได้อยู่
เออ
ของสุดท้ายเกลี้ยงแล้วกู
Extraction ETA, 20 seconds.
โอเคหอมาแล้ว
Clear below. We are landing.
มาเร็วมาเร็ว
Get on so we can GTFO.
เอาเอาเอา
เอ้า
ขึ้นดีๆโลกไม่จำนะ
อะไรของเขาวะน่ะ แค่ถ้าเราดาวตรงนี้แล้วมันเอาเราออกเราก็ยังจะได้อยู่
ดาวตรงนี้เหรอแล้วใครจะชุบอ่ะ
ไม่หมายถึงดาวบนฮอดิ
เฮ้ยเฮ้ยคน
ตายซะนี่
เอาระเบิดไป ดีนะ
ไอ้เหี้ยเห็นลางๆกูก็นึกว่าแบบเขาเรียกอะไรลมพัด เหี้ย
ก็หลังจากที่เรา รอดกับ Artifact สีฟ้ามาได้ เกือบตายตอนออก เรามาดูกันว่า เปิดแล้วจะได้อะไร โอเค เรามาลุ้นกัน ของแต่งปืน สีฟ้า แล้วก็ field upgrade โอ้ยได้ปืนว่ะเฮ้ยปืนเต็มเลย ปืนอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ก็ได้ของประมาณนี้นะ ของสีฟ้าไอ้ของก็โอเคอยู่
ไหนลองเปิดซิกล่องสีฟ้า magazine โอ้โหของแต่งล้วนเลย ไอ้เหี้ยได้ของโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยสีไอ้กล่องเขียวก็มีโอกาสได้ของฟ้านะเนี่ย กูเปิดกล่องเขียวก็ได้ฟ้าเหมือนกัน
ใช่
โอเคก็ของประมาณนี้นะฮะ เสี่ยงตายมาเพื่อ
ของอะไรก็ไม่รู้ เหี้ย